สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ยายจะมาเก็บ ลูกเก๋าลัดนะคะเพื่อนๆเนี่ยเอ่อต้นมันนะคะ ตรงนี้จะเป็น ข้างถนนนะคะเพื่อนๆ ก็ เป็นเหมือนต้นไม้ข้างถนนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยต้นมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ยายอยู่ในรถ เดี๋ยว จะลงไปเก็บกันเลยค่ะ ดูรถก่อน ไม่มีรถมาลง จะมา เก็บ เนี่ยเพื่อนๆต้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวยายให้ดู เนี่ยค่ะเขาเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาดูเม็ดกันนะคะ ว่ามีไหม อุ้ยก็มีอยู่นะคะเนี่ย แต่ก็ไม่เยอะเพื่อนๆเห็นนะเนี่ย มันก็จะร่วงประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเม็ดมันเห็นนะยายให้ดู เนี่ยเม็ดมันจะร่วงเพื่อนเห็นไหม ร่วงเยอะอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวยายก็จะเก็บเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเม็ดอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูนะ เนี่ยค่ะ เก็บเก็บเก็บ เนี่ยเพื่อนๆนะ ไม่ค่อยเม็ดไม่ค่อยใหญ่เลยเพื่อนๆเห็นไหม เม็ดเล็กๆเนี่ยเห็นปะ เนี่ยค่ะ เม็ดเล็กๆเนี่ยเนี่ยนะ นี่ค่ะ เนี่ยลูกมันจะร่วงเนี่ยค่ะอย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆ แต่มันเป็นหนามนะต้องใส่ถุงมือ โอ้ยก้มเก็บก็ปวดเอวอยู่ด้วยดิ เนี่ยเพื่อนๆยายมาเก็บปีแรกแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มาเก็บอีกเลยค่ะ เพราะว่าเก็บไปก็ ไม่ กินไม่กี่เม็ดกินกินไม่เยอะอะค่ะ ก็เลยปล่อยพอเราปล่อยไว้นานๆมันก็จะเป็นเชื้อรานะเพื่อนๆอันเนี้ย เนี่ยค่ะ จะเป็นเม็ดอย่างเงี้ย ปีนี้ไม่ค่อยดก เพื่อนๆดูเม็ดไม่ค่อยใหญ่เนี่ย ปีนี้ไม่ค่อยเยอะปีก่อนหน้านู้นที่ยายมาเก็บอ่ะเยอะมากเลยค่ะเม็ดมัน เดี๋ยวยายไปดูต้นนู้นนะ ลงทุนมากเลยเนี่ยตื่น ตื่นเช้ามา กินกาแฟแล้วก็ เนี่ยลูกมันจะเป็นลูกอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยค่ะ ยายก็จะเลาะเอาเก็บแต่ลูกที่มันร่วงใหม่ๆนะเพื่อนๆ ที่มันร่วงนานแล้วยายก็จะไม่เก็บ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย เดี๋ยวยายพาเดินดูนะคะ นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเนี่ยเม็ดมันเห็นไหม เม็ดอย่างเงี้ย อันนี้คือต้น ต้นข้างถนนนะคะเพื่อนๆรถก็ผ่านไปผ่านมาเพื่อนๆเห็นไหมหลังบ้านคนเนี่ย เดี๋ยวยายให้ดู เนี่ยหลังบ้านคน เราอย่าสนใจหลังบ้านคนก็เก็บค่ะ เพราะว่ามันอันเนี้ยต้นเนี้ยมันจะอยู่ใกล้บ้านยาย ปีนี้ไม่ดกเนี่ยต้นเนี้ยปีก่อนๆดกมากเลย ลูกเล็กๆเม็ดเล็ก มาดูต้นนี้นะ อุ้ยต้นนี้เม็ดใหญ่นะ นี่ เห็นไหมเก็บต้นนี้ดีกว่า อุ้ยแต่ก็ไม่ค่อยมีเยอะ เนี่ยเพื่อนๆต้นนี้เม็ดใหญ่นะ เก็บ หาต้นนี้ดีกว่าต้นนี้เม็ดใหญ่มากเลย อ้าต้นแรกเม็ดเล็ก โอ้ยยายก้มๆเงยๆก็หอบแล้วเนี่ยเพื่อนๆดู อุ้ยมีคนมาเก็บแล้วล่ะเนี่ย เพราะว่าเม็ดร่วงใหม่ไม่ค่อยมีปกติเมื่อคืนลมแรงใช่ไหมมันก็ต้องร่วง แต่ว่ามีคนมาเก็บแล้วตอนเช้า อันนี้เม็ดใหญ่ นะเพื่อนๆใช่มีคนมาเก็บละ เพราะมันมีรอยร่วงใหม่แต่ว่ามันไม่มีเม็ดมัน นี่เพื่อนๆเนี่ย เม็ดใหญ่ มีคนมาเลาะไปก่อนยายแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมไม่มี ยายก็จะมาเก็บให้เพื่อนๆดูว่า เนี่ยเมืองนอกมีเกาลัด เนี่ยค่ะลูกมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันจะเป็นหนามอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วก็เอาเม็ดมัน ได้ได้ออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆเนี่ย เก็บไปถือถุงไปถือกล้องมือนึง ต้นนี้เม็ดใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้ เนี่ยมันร่วงลงมาเนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยลูกเนี่ย เราต้องใส่ถุงมือ เนี่ยค่ะ ก็ได้เลย เนี่ยเอาตรงนี้ดีกว่าเม็ดใหญ่นี่ใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูเห็นปะ มันมีคนมาเก็บแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะลมพัดแรงมากเลย มันน่าจะร่วงเยอะ แต่ว่าตอนนี้ที่ยายมาคือมันไม่มี ก็แสดงว่าตอนเช้ามีคนมาล่วงหน้าเราไปละ เนี่ยจริงๆที่มันร่วงเมื่อคืนมันก็จะเป็นสีนี้เพื่อนๆ อันนี้คือเก่า อันนี้คือเม็ดเพิ่งร่วง แต่ว่าวันนี้ที่ยายมายายไม่เจอเลย เม็ดสีอย่างเงี้ยไม่ค่อยเยอะ เพราะว่า นี่ เพื่อนๆดูนะ ให้ดูเนี่ย มันต้องเป็นเม็ด มันต้องเป็นเม็ดสีอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ตรงท้ายมันตรงตูดมันจะขาวๆ อันนี้คือเม็ดที่มันร่วงใหม่ แต่ว่ามันมีคนมาเลาะก่อนหน้าเราไปละ พวกนี้บางทีตอนเช้าอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเดินเก็บกันเพื่อนๆ บางคน พวกฝรั่งเขาก็กินนะคะ อันเนี้ย เชสนัทเนี่ย ต้นนี้เพราะว่า ต้นนี้เม็ดมันโต ต้นเมื่อกี้ที่ยายไปเม็ดมันเล็ก อันนี้ นี่เม็ด เนี่ยถ้ามันร่วงใหม่อ่ะเพื่อนๆตรงนี้มันจะขาวใช่ไหม อันนี้คือมันร่วงเก่าละ ถ้ามันร่วงใหม่สีมันจะขาวอย่างเงี้ยเพื่อนๆดู เนี่ยอันนี้คือเพิ่งร่วง ไปเก็บต้นลูกเล็กดีกว่ามาแล้ว จะได้ไม่เสียเที่ยว ต้นนี้เยอะแต่เม็ดเล็กเพื่อนๆดูนะ เนี่ย เนี่ยเม็ดเล็กเห็นนะ เลยไม่ค่อยมีคนเก็บเนี่ย ให้เพื่อนๆดู เนี่ยเยอะมากเลย ไอ้ยา เนี่ยเนี่ยมันเพิ่งร่วงแต่ว่าไม่มีใครเก็บเพื่อนๆเห็นไหม It's okay my dear. Take the dog for walk, yeah. เนี่ยเห็นไหม ฝรั่งงง เรามาทำอะไร อันเนี้ยมันต้นเนี้ยมันไม่มีคนเก็บแหละยายว่ามันมีเห็นไหม มันเพิ่งร่วง เยอะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเม็ดมันเล็ก ยายก็จะเลือกเก็บแต่เม็ดโตๆนะ เนี่ย อันนี้ นี่ค่ะ เนี่ยเพื่อนๆบางเม็ดมันก็โตนะ เนี่ย เนี่ย ริมนี้ไม่ค่อยมีคนเก็บ เพื่อนดู อืม เนี่ย อันนี้เพิ่งร่วง เนี่ย ยายว่าพอละ เก็บไว้ปล่อยไว้ให้ สัตว์มันกินเพื่อนๆอันเนี้ย เดี๋ยวก็จะมีกระรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเก็บ หลังจากนั้นนะคะ กระรอกก็จะขนไปเก็บไว้กินหน้า winter เพื่อนๆ เนี่ย เม็ดมันเล็กนะ เดี๋ยวยายดู เราก็มาเอาหน่อยนึงแล้วก็ไว้กระรอกกิน ยายกลับละ นี่ต้นอันนี้ใหญ่มากมันเป็น นี่เม็ดนี้ใหญ่มากเลยเห็นปะ เห็นปะนี่ เม็ดใหญ่ อันนี้ จับกล้องมือหนึ่งแกะมือหนึ่งนะเพื่อนๆ ก้มๆเงยๆก็หอบอยู่นะเนี่ย พอแล้วค่ะ ที่เหลือไว้ให้กระรอก ไว้สัตว์มันกิน นี่เพื่อนๆเดี๋ยวยายให้ดูต้นมันนะ นี่ค่ะต้นมัน มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือมันยังจริงๆแล้วมันยังร่วงไม่เยอะนะคะเนี่ยมันก็ยังมีติดอยู่บนต้นมัน เพราะว่าเมื่อคืนยายเห็นลมมันแรงใช่ไหมมันก็ ยายก็เลยมาดูแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันร่วงมามันก็ยังไม่ค่อยคือเราต้องแกะ ปกติต้นอันเนี้ยถ้ามันร่วงปุ๊บมันก็ จะแตกออกจากเปลือกมันเลยเพื่อนๆ กลับบ้าน พอละ เนี่ยมันร่วงลงมามันก็ยังไม่หลุดออกจากไอ้นี่เลยเพื่อนๆดูไหมเนี่ย เพราะว่าเมื่อคืนอ่ะลมมันแรง ลมมันแรงมากเนี่ย พอแล้วค่ะ ลงทุนมากเลยเพื่อนๆ มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูไงวะเดี๋ยวให้ดูที่ยายได้ นี่ เดี๋ยวเราไปล้างกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยวยายขับรถกลับบ้านก่อน วันนี้มาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆมาดูว่ายายได้ นี่ ไปแย่งกระรอกมา เพื่อนๆดู อันนี้ อันนี้ที่มันยังไม่ ขยายแก่นะ มันก็จะออกมา เดี๋ยวล้างนะคะ ยายเก็บไม่เยอะเพราะว่า ทิ้งไว้ให้พวกกระรอกพวก หนูพวกกระต่ายพวกอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆ มันมีอาหารในช่วง winter นี่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เกาลัดของยาย ลงทุนไปเก็บเพื่อที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ลูกไม่ค่อยใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ปีนี้มันเหมือนกับมันไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรแบบเนี้ย เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ คลิปนี้ยายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ